ตกตะลึงกันยกบ้าน หมอปลายพลายกระซิบทักเตือน หลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่สั่นสะเทือนไปทั่วปฐพี มันไม่ใช่เป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ หากแต่มันคือสัญญาณฟ้าเปิด คืออาณาจักรเบื้องบนที่ส่งตรงลงมายังโลกมนุษย์ เพื่อปลดล็อกประตูแห่งขุมทรัพย์ที่ถูกปิดตายมานานแสนนาน และในบรรดาทุกจักราราศี พลังงานแห่งจักรวาลได้โคจรมาหยุดนิ่งสาดแสงสว่างเจิดจ้าที่สุด ณ ตำแหน่งของชาวราศีสิงห์แต่เพียงผู้เดียว นี่ไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญ ไม่ใช่เรื่องของโชคช่วยธรรมดา แต่มันคืออานิสงส์ผลบุญเก่า ที่ท่านได้เคยสั่งสมมาแต่อดีตชาติบารมีที่ได้สร้างไว้กำลังเปล่งประกายถึงขีดสุด เทพยดารักษ์ที่ปกปักรักษาตัวท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพศรัทธา บัดนี้ได้ประชุมพรหมและรวมพลังกันประทานพรครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเพื่อตอบแทนคุณงามความดีของท่าน เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์ในชีวิตของคุณ เตรียมรับทรัพย์ก้อนมหึมาที่จะหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่ทันให้ได้ตั้งตัว โชคลาภที่หลายคนได้แค่เฝ้าฝันถึง การถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง
แต่เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ใช่แค่6 ล้าน ไม่ใช่12 ล้าน หากแต่เป็นเงินรางวัลมูลค่ามหาศาลสูงถึง250 ล้านบาท ที่จะพลิกชะตาชีวิตของคุณไปตลอดกาล ภาพที่คุณกำลังตรวจสลากแล้วมือสั่นระริก ดวงตาเบิกกว้างด้วยความเหลือเชื่อ วินาทีที่ตัวเลขทุกตัวตรงกันอย่างปาฏิหาริย์ วินาทีนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยรู้จักจะเปลี่ยนไป มหาสมบัติครั้งนี้คือบทพิสูจน์แห่งบุญญาธิการของชาวสิงห์โดยแท้จริงคือรางวัลจากสวงสวรรค์ที่มอบให้คุณโดยเฉพาะ เตรียมขึ้นแท่นเป็นอภิมหาเศรษฐีหน้าใหม่ชนิดที่ใครๆก็ต้องหันมามองด้วยความตกตะลึง อยากรู้รายละเอียดทั้งหมดว่าดวงดาวจะส่งผลกับคุณอย่างไร และต้องทำสิ่งใดเพื่อเปิดรับโชคลาภก้อนใหญ่นี้ กดติดตามและไปฟังคำทำนายฉบับเต็มกันในคลิปได้เลยค่ะแน่นอนครับจัดให้ตามคำขอคำพยากรณ์ฉบับเต็มสำหรับชาวราศีสิงห์สไตล์การพูดแบบหนักแน่นทรงพลังผสานศาสตร์จากปรมาจารย์หลายท่านเพื่อให้ท่านนำไปใช้พูดได้อย่างมืออาชีพ คำทำนายโชคชะตาชาวราศีสิงห์ฉบับมหาเทพประทานพร
สวัสดีครับท่านผู้ฟังและนี่คือคำพยากรณ์ฉบับเจาะลึกที่สุดสำหรับชาวราศีสิงห์ผู้ซึ่งเป็นศูนย์กลางแห่งจักรวาลในห้วงเวลานี้ จากสัญญาณฟ้าเปิดที่หมอปลายพลายกระซิบได้ทักเตือนไว้จากการโคจรของดวงดาวที่หมอช้างได้ชี้ชัด และจากคำทำนายอันเด็ดเดี่ยวของหมอลักษณ์ที่ต้องฟันธง จงตั้งใจฟังให้ดีเพราะนี่คือพิมพ์เขียวแห่งโชคชะตาของคุณ 1. ด้านการเงิน
สำหรับชาวราศีสิงห์ผมขอบอกเลยว่านี่คือช่วงเวลาแห่งการกอบโกยอย่างแท้จริงตามหลักโหราศาสตร์ไทยดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภและความสำเร็จได้โคจรเข้าสู่มุมที่ส่งพลังสนับสนุนเรือนการเงินของคุณอย่างเต็มกำลังขณะเดียวกันดาวศุกร์ตัวแทนแห่งความมั่งคั่งและความสุขสบายก็ส่องแสงสว่างไสวเป็นประกายนั่นหมายความว่ากระแสเงินสดจะหลั่งไหลเข้ามาจากทุกทิศทุกทางไม่ว่าจะเป็นรายรับหลักจากงานประจำหรือรายได้เสริมจากช่องทางใหม่ๆที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อนหมอช้างได้เน้นย้ำว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการตลาดออนไลน์หรือธุรกิจที่ต้องพบปะผู้คนจะนำเม็ดเงินก้อนโตมาให้คุณอย่างน่าอัศจรรย์ในขณะที่ญาณของหมอปลายพลายกระซิบได้สัมผัสถึงพลังงานบุญเก่าที่กำลังส่งผลอย่างรุนแรงเจ้ากรรมนายเวรที่เคยขัดขวางทางการเงินบัดนี้ได้แปรเปลี่ยนเป็นเจ้าบุญนายคุณที่คอยผลักดันอานิสงส์จากการทำทานใน อดีตจะกลับมาในรูปแบบของโอกาสทองคำทำให้คุณได้รับข้อเสนอทางการเงินที่ดีที่สุดหรือมีคนนำเงินมาให้ถึงที่โดยไม่ต้องร้องขอหนี้สินเก่าๆที่เคยเป็นภาระจะถูกปลดเปลื้องจนหมดสิ้น
สภาพคล่องทางการเงินของคุณจะดีดตัวสูงขึ้นจนน่าตกใจเรียกได้ว่า จากที่เคยติดขัดจะกลายเป็นความมั่งคั่งที่มั่นคงและยั่งยืน ดังนั้นหมอลักษณ์จึงขอยืนยันและฟันธง ว่าฐานะทางการเงินของชาวราศีสิงห์จะทะยานสู่จุดสูงสุดในรอบ 10 ปีท่านจะมีอำนาจในการจับจ่ายใช้สอยอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนี่คือจังหวะฟ้าประทานให้คุณสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองและครอบครัวครับ 2. ด้านการงาน ในมิติของการงานดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีสิงห์กำลังโคจรอย่างทรงพลัง และมีอำนาจบ่งบอกถึงความโดดเด่นความเป็นผู้นำ และการได้รับการยอมรับนับถือจากคนรอบข้างอย่างสมบูรณ์แบบแสงสว่างในตัวคุณจะเจิดจ้าจนไม่มีใครสามารถบดบังได้หมอช้างได้ชี้ให้เห็นว่าดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความรับผิดชอบและภาระกำลังทำมุมที่ส่งเสริมให้คุณได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้นแม้ อาจจะต้องแลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยที่เพิ่มขึ้นแต่ผลตอบแทนที่ได้รับนั้นคุ้มค่ามหาศาล คุณจะได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้ดูแลโปรเจกต์สำคัญที่จะสร้างชื่อเสียงและเกียรติยศให้แก่องค์กรและตัวคุณเองทางด้านหมอปลายพลายกระซิบได้สื่อสารกับดวงวิญญาณของผู้หลักผู้ใหญ่ หรือบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วท่านเหล่านั้นกำลังทำหน้าที่เป็นดั่งเทวดาคุ้มครองคอยปัดเป่าอุปสรรค และดลใจให้เจ้านายมองเห็นศักยภาพที่แท้จริงของคุณใครที่เคยเป็นศัตรูในที่ทำงานจะแพ้ภัยตัวเองไป หรืออาจจะย้ายงานออกไปเปิดทางให้คุณก้าวขึ้นสู่ความสำเร็จได้อย่างสะดวกโยธินสำหรับคนที่คิดจะเปลี่ยนงาน นี่คือโอกาสที่ดีที่สุดที่จะได้งานใหม่ในองค์กรที่ใหญ่กว่าเดิม พร้อมกับค่าตอบแทนที่สูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด ดังนั้นหมอลักษณ์จึงขอประกาศสิทธิ์และฟันธง ว่าชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างแน่นอนความสำเร็จในหน้าที่การงานจะปรากฏชัดเจนจนทุกคนต้องยอมรับในความสามารถของคุณจงเตรียมตัวรับมือกับความก้าวหน้าครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตการทำงานได้เลยครับ 3. ด้านโชคลาภ เมื่อพูดถึงเรื่องของโชคลาภผมต้องบอกว่านี่คือพายุแห่งความโชคดีที่กำลังจะพัดเข้ามาในชีวิตของชาวราศีสิงห์ดาวพฤหัสบดีไม่เพียงแต่ส่งเสริมเรื่องการเงินเท่านั้น แต่ยังเปิดประตูแห่งโชคลาภให้กว้างที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้คุณจะกลายเป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำอย่างน่าประหลาดหมอปลายพลายกระซิบได้เตือนให้คุณใส่ใจกับความฝันเป็นพิเศษเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาประจำตัวจะมาสื่อสารผ่านนิมิตในฝันอาจจะเป็นตัวเลขภาพเหตุการณ์หรือการบอกใบ้ถึงแหล่งโชคลาภโดยตรงนอกจากนี้ให้สังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวไม่ว่าจะเป็นเลขทะเบียนรถที่เห็นบ่อยๆเลขที่บ้านของสถานที่ที่คุณไปทำบุญหรือแม้แต่คำพูดของเด็กเล็กๆก็อาจนำโชคก้อนใหญ่มาให้คุณได้หมอช้างแนะนำว่าการเดินทางไกลไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือการไปทำบุญกับโรงพยาบาลจะเป็นการกระตุ้นพลังแห่งโชคลาภให้ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นลาภลอยในที่นี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การเสี่ยงโชคจากตัวเลขเพียงอย่างเดียวแต่อาจหมายถึงการได้รับมรดกตกทอด โดยไม่คาดฝันการได้ของมีค่ามาแบบฟรีๆ หรือมีผู้ใหญ่ใจดีมอบทรัพย์สินให้ด้วยความเอ็นดู หมอลักษณ์เห็นภาพชัดเจนและขอฟันธง
ว่าชาวราศีสิงห์มีดวงจะได้รับลาภลอยก้อนมหึมาชนิดที่เรียกว่าตั้งตัวได้ในพริบตาเดียวโชคชะตากำลังเข้าข้างคุณอย่างเต็มที่ขอเพียงคุณเปิดใจรับและเชื่อมั่นในพลังงานบวกที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาชีวิตคุณจะพบเจอกับปาฏิหาริย์ทางการเงินอย่างแน่นอนครับ 4. ด้านความรัก
สำหรับเรื่องของหัวใจชาวราศีสิงห์กำลังจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักและความปรารถนากำลังโคจรทำมุมที่สวยงามส่งผลให้เสน่ห์ในตัวคุณเปล่งประกายออกมาอย่างเต็มที่สำหรับคนโสดหมอช้างชี้ว่านี่คือช่วงเวลาที่คุณจะเนื้อหอมเป็นพิเศษ จะมีคนมากหน้าหลายตาเข้ามาในชีวิตแต่ที่น่าจับตามองที่สุดคือการปรากฏตัวของดาวราหูในตำแหน่งที่สัมพันธ์กับความรักซึ่งอาจนำมาซึ่งการพบรักแบบสายฟ้าแลบกับคนที่มีลักษณะแตกต่างจากคุณอย่างสิ้นเชิง อาจเป็นคนต่างชาติต่างศาสนาหรือมีอายุที่แตกต่างกันมาก เป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและเร้าใจทางด้านหมอปลายพลายกระซิบได้สื่อถึงคู่บุญบารมีหรือคู่กรรมในอดีต ที่จะกลับมาพบเจอกันอีกครั้งในชาตินี้หากเป็นคู่บุญความสัมพันธ์จะพัฒนาไปอย่างรวดเร็วและราบรื่นนำพาซึ่งความสุข และความเจริญรุ่งเรืองแต่หากเป็นคู่กรรมอาจต้องใช้ความเข้าใจ และให้อภัยซึ่งกันและกันเพื่อประคับประคองความสัมพันธ์ให้ผ่านพ้นไปได้สำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วดาวพฤหัสบดี จะช่วยส่งเสริมให้ความสัมพันธ์มั่นคงยิ่งขึ้นปัญหา เก่าๆที่เคยมีจะคลี่คลายลง มีโอกาสที่จะได้พูดคุยถึงเรื่องการแต่งงานการสร้างครอบครัว หรือการลงทุนทำอะไรร่วมกัน ดังนั้นหมอลักษณ์จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันและฟันธง ว่าคนโสดจะได้สละโสดพบเจอความรักที่ทำให้หัวใจพองโตส่วนคนมีคู่ความรักจะกลับมาหวานชื่นและมั่นคงยิ่งกว่าเดิมมีเกณฑ์สูงที่จะได้ลงหลักปักฐานสร้างอนาคตที่สวยงามร่วมกันครับ 5. ด้านการทำธุรกิจ ในแวดวงของการทำธุรกิจนี่คือปีทองของนักธุรกิจชาวราศีสิงห์อย่างแท้จริงครับการโคจรของดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวแห่งการเจรจาสติปัญญา และการค้าขายอยู่ในตำแหน่งที่แข็งแกร่งอย่างยิ่งยวดประกอบกับการสนับสนุนจากดาวพฤหัสบดีที่ช่วยในเรื่องของการขยายตัวและการเติบโตทำให้ทุกการตัดสินใจทางธุรกิจของคุณในช่วงนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากหมอช้างได้ให้คำแนะนำว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการค้าระหว่างประเทศหรือธุรกิจบริการที่เน้นสร้างความประทับใจให้ลูกค้าจะเติบโตแบบก้าวกระโดด คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์ที่เฉียบคมสามารถมองเห็นช่องทางทำกำไรที่คนอื่นมองไม่เห็นการเจรจาต่อรองกับคู่ค้าหรือลูกค้าจะราบรื่นอย่างไม่น่าเชื่อคุณจะสามารถปิดดีลใหญ่ๆได้สำเร็จสร้างผลกำไรเป็นกอบเป็นกำให้กับกิจการหมอปลายพลายกระซิบได้ย้ำเตือนถึงความสำคัญของพลังงานในที่ทำกินหรือเจ้าที่เจ้าทางท่านแนะนำให้ทำการสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในที่ตั้งของธุรกิจอย่างสม่ำเสมอเพื่อขอพรให้ท่านช่วยเปิดทางเรียกทรัพย์และดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาอย่างไม่ขาดสาย พลังงานเหล่านี้จะช่วยเสริมให้กิจการของคุณมั่นคง และปราศจากอุปสรรคที่มองไม่เห็น ใครที่กำลังคิดจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่นี่คือจังหวะเวลาที่ดีที่สุดในการลงมือทำเพราะดวงดาวและสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังหนุนหลังคุณอย่างเต็มที่ ดังนั้นหมอลักษณ์จึงขอยืนยันนั่งยันและฟันธง ว่าธุรกิจของชาวราศีสิงห์จะขยายตัวและเติบโตอย่างงดงามท่านจะสามารถสร้างอาณาจักรทางธุรกิจของตัวเองให้ยิ่งใหญ่ และประสบความสำเร็จเกินกว่าที่เคยฝันไว้ครับ 6. ด้านการถูกหวยรวยเงินล้าน
มาถึงไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอยนั่นคือการพลิกชะตาด้วยการถูกหวยรวยทรัพย์ซึ่งสำหรับชาวราศีสิงห์ในห้วงเวลานี้มันไม่ใช่แค่ความฝันอีกต่อไปครับดาวราหูเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงและโชคลาภที่ไม่คาดฝันกำลังโคจรทำมุมพิเศษกับดาวประจำตัวของคุณสร้างปรากฏการณ์ที่เรียกว่าดวงมหาเศรษฐีจับพลังงานนี้รุนแรงมากพอที่จะดึงดูดเงินก้อนใหญ่ที่สุดในชีวิตให้เข้ามาหาคุณหมอปลายพลายกระซิบได้สื่อสารอย่างชัดเจนว่าโชคใหญ่ครั้งนี้มีที่มาจากพลังเหนือธรรมชาติโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นการดลใจจากเทวดาประจำตัวที่มาเข้าฝันบอกตัวเลขแบบตรงๆหรือการที่คุณรู้สึกสังหรณ์ใจกับตัวเลขบางตัวอย่างไม่มีเหตุผลจงเชื่อในเซนส์ของคุณให้มากที่สุดเลขทะเบียนรถที่เพิ่งเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนเลขอายุของบรรพบุรุษที่ล่วงลับหรือเลขที่บ้านเก่าที่คุณเคยอาศัยอยู่ล้วนมีโอกาสเป็นเลขที่จะนำรางวัลที่หนึ่งมาให้คุณทั้งสิ้นหมอช้างได้เสริมว่าตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวเองเช่นวันเดือนปีเกิดหรืออายุของคุณในปีนี้ก็เป็นเลขนำโชคที่ทรงพลังเช่นกันการไปทำบุญลงศพหรือบริจาคเงินให้กับผู้ยากไร้ จะเป็นการเปิดทางให้โชคลาภก้อนใหญ่นี้เข้ามาได้ง่ายขึ้น และนี่ไม่ใช่แค่การถูกรางวัลเลขท้าย2ตัว3ตัว แต่เรากำลังพูดถึงรางวัลใหญ่ที่สุดรางวัลที่หนึ่งที่มีมูลค่าหลัก10ล้านร้อยล้านบาท ดังที่ได้เกริ่นไว้ถึงตัวเลข250ล้านบาท มันคือภาพสะท้อนของศักยภาพในดวงชะตาของคุณในตอนนี้ดังนั้นหมอลักษณ์จึงต้องประกาศก้องฟ้าและฟันธง ว่าชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งสูงที่สุดในบรรดาทุกราศีเตรียมตัวเป็นอภิมหาเศรษฐีหน้าใหม่ของเมืองไทยได้เลยครับ 7. ด้านชีวิต
เมื่อมองภาพรวมของชีวิตชาวราศีสิงห์ทั้งหมดแล้วผมสามารถสรุปได้ว่านี่คือปีแห่งการปฏิวัติโชคชะตาอย่างแท้จริงจากการที่ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาววาสนาของคุณทอแสงอย่างเจิดจรัสที่สุดทำให้พลังชีวิตพลังใจ และบารมีของคุณเพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาลคุณจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่ามีความมั่นใจ และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเปรียบเสมือนผู้ใหญ่ใจดีที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลืออยู่เสมอปัญหาและอุปสรรคที่เคยทำให้คุณท้อแท้ใจในอดีตจะค่อยๆ คลี่คลายและสลายไปเองราวกับมีปาฏิหาริย์หมอช้างเตือนให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพที่เกิดจากความเครียดและการพักผ่อนน้อยอยู่บ้าง เพราะเมื่อทุกอย่างดีขึ้นคุณอาจจะโหมงานหนักจนลืมดูแลตัวเอง แต่โดยรวมแล้วสุขภาพกาย และใจจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยมหมอปลายพลายกระซิบมองเห็นภาพของกรรมดีส่งผลอย่างชัดเจนที่สุดช่วงเวลานี้คือบทสรุปของการกระทำดีทั้งปวงที่คุณได้เคยสร้างสมมาไม่ว่าจะเป็นในชาติภพนี้หรือในอดีตชาติผลบุญกำลังจะตอบแทนคุณอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยทำให้ชีวิตของคุณพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากที่เคยลำบากจะกลายเป็นความสุขสบาย จากที่เคยขาดแคลนจะกลายเป็นความอุดมสมบูรณ์ ดังนั้นหมอลักษณ์จึงอยากจะบอกกับชาวราศีสิงห์ทุกท่านและฟันธงว่าชีวิตของคุณหลังจากนี้จะก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุด จะเต็มไปด้วยความสำเร็จความสุข และความมั่งคั่งอย่างรอบด้านนี่คือปีที่คุณจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณเคยได้แต่ฝันถึงครับ 8. ด้านการเสี่ยงโชคชะตา สุดท้ายนี้ในมิติของการเสี่ยงโชคชะตาซึ่งหมายรวมถึงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงการเก็งกำไรหรือแม้แต่การพนันขันต่อต่างๆผมต้องบอกว่าดวงของชาวราศีสิงห์นั้นเปิดกว้างอย่างมากอิทธิพลของดาวราหู และดาวอังคารที่ทำมุมร่วมกันส่งผลให้คุณมีความกล้าได้กล้าเสียและมีดวงในการเสี่ยงโชคมากกว่าปกติหมอช้างมองว่าการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลตลาดหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีหรืออสังหาริมทรัพย์เพื่อเก็งกำไรมีโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนให้คุณได้อย่างงดงามในช่วงสั้นๆคุณจะสามารถตัดสินใจได้อย่างเฉียบคม และเข้าลงทุนในจังหวะที่ถูกต้อง อย่างไรก็ตามยานของหมอปลายพลายกระซิบได้ส่งคำเตือนที่สำคัญยิ่งมาว่าจงเสี่ยงโชคด้วยสติอย่าเสี่ยงด้วยความโลภพลังงานแห่งโชคลาภนี้เปรียบเสมือนดาบสองคมหากใช้ในทางที่ถูกที่ควรจะนำมาซึ่งความมั่งคั่งแต่หากปล่อยให้ความโลภเข้าครอบงำอาจนำไปสู่การสูญเสียครั้งใหญ่ได้เช่นกันท่านแนะนำว่า ก่อนจะทำการเสี่ยงโชคครั้งสำคัญให้สวดมนต์ไหว้พระหรือทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเสียก่อนเพื่อเป็นการลดทอนพลังงานด้านลบและเปิดรับแต่สิ่งดีๆหมอลักษณ์จึงขอสรุปในประเด็นนี้และฟันธง ว่าชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์รวยฟ้าผ่าจากการเสี่ยงโชคแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลสติ และการรู้จักพอดีหากท่านสามารถควบคุมจิตใจของตัวเองได้ท่านจะสามารถตักตวงผลประโยชน์มหาศาลจากการเสี่ยงโชคในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอน